ครับท่านผู้ชมครับ มาชมบรรยากาศริมโขงกันเลยไปกัน ริมแม่น้ำโขงที่ยังไม่ได้เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นนาเป็น ห่างไกลอยู่นะครับบางจุดก็โล่งสะอาด นะครับบางจุดก็รก อันนี้ เป็นที่สูบน้ำนะครับผม สูบน้ำคลอง ต้นค้อริมโขง สวยงามครับ นี่ ผู้คนก็มานั่ง เวลาที่แดดร้อนๆนะครับแต่ตอนนี้เช้าๆนะครับผมอากาศดีมาก เนี่ยแดดร้อนๆก็มานั่ง อย่าตัดเขาเลยนะครับ สวยแล้วนะครับ ต้นค้อ ครับเดินกันครับ นู่นลูกสาวไปนู่นแล้วนะครับ <laughs> พาปั่นจักรยาน ชมบรรยากาศริมโขงกัน เดินเดินเดิน มีต้นมะละกอด้วยนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่รกนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มี กระถางอยู่ ไป แต่จุดนี้ จะเป็นดงกฐินนะครับ แต่ก่อนเขาถางอยู่แต่ว่ามันโตอีกแล้ว แต่ระเบียงเขื่อนแล้วก็ ฟุตบาท เขาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงถนนที่ยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ เนี่ย ถ้ามีผู้คนมาอยู่มากๆแล้ว ก็จะเจริญนะครับผมเรื่องถนนแล้วก็เรื่อง หญ้าที่ขึ้นรก นะครับ จุดนี้ นะครับ นี่ครับ อู้ดู ต้นใน ดอกปีบกาสะลองหน้าบ้านนะครับ เนี่ยโตแล้วมีดอก เนี่ย อันนี้ก็น้องเชอรี่ <laughs> ดื้อนะน้องเชอรี่ดื้อนะตีมัน ตีมัน ไป นะครับมันโล่งนะครับก่อนหน้านี้มี ผู้ใจบุญนะครับเอา รถไถมาดัน เศษหญ้าออกเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ แต่มันเป็นหน้าแล้งเฉยๆนะครับ วันนี้ก็ถ่ายไปตามสภาพนะครับไม่ได้เลือก เอาจุดวิวสวยๆมาให้ดูเท่าไหร่ มันเป็นนานะครับมันเป็น ห่างไกลความเจริญอยู่ เดินออกกำลังกาย <laughs> ยังไม่วิ่งนะครับ เดินก่อน ช่วงนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นทางลง นี่ก็ เข้าทางหลวงก็ทำให้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า ชาวบ้านไม่มาอยู่ ก็เลยไม่ สะอาดสะอ้านครับ บรรยากาศ ต้นอะไรต้นมะขาม ต้นสะเดา ไหน
คืออะไรอ่ะ
มันมาต่อยบ่
ไม่ต่อย
ตายยังตายแล้วเหรอ
ตายแล้วสวยนะแต่ปีกสวยเก็บไหม ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย เป็นร่มเงานะครับถ้าได้รับการ ปรับปรุงนี่สวยมากเนี่ยเพราะว่า แล้วต้นไม้ใหญ่เราก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ ก็จะมีร่มเงาไปเรื่อยๆนะครับผม นะ เดี๋ยวเราจะไปชมตรงนี้ จุดชมวิวของรีสอร์ทนะครับของโรงแรมที่พัก นี่ครับ เนี่ยโชติการีสอร์ทนะครับ เปิดรับนัก ท่องเที่ยวมาพักนะครับนี่ก็มีรถมาพักนะครับ เนี่ยจุดนี้ก็สวยมากนะครับเพราะว่า เห็นไหม สวยมากๆ สวยมากเลย นะครับ แต่แล้วก็ <laughs> มีวัว มีรถวิ่งเป็นฝุ่นนะครับ แต่ตรงริมเขื่อนนี่สวยมาก เห็นไหมผมจะเดินขึ้นไปตรงนี้ดู นี่เลยนะครับ เนี่ยมีเบอร์โทรของผู้จัดการ ที่พักด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็นพื้นที่เป็นดินนะครับเนี่ย แต่ก่อนก็เป็นหิน ทีนี้เมื่อน้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นก็จะ ทำให้มีดินเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ปลูกของได้ปลูกผักได้นะ เจ้าของรีสอร์ทท่าน เป็นคนสะอาดสะอ้านนะครับเนี่ย ได้ประโยชน์เนี่ย ถางตลอดแล้วก็ ต้นไม้ที่ใหญ่ก็เอาไว้ให้เป็นร่มเงานะครับอย่างกฐิน จามจุรีนะครับ เห็นไหม สวยงาม อากาศดีมากๆครับ นะครับ รอรับความเจริญจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้ วุ่นวายอะไรนะครับแต่ว่า แค่ว่าอยากจะให้มีถนน นะครับถนนคอนกรีตหรือลาดยางนะครับผมสะอาดสะอาด ส่วนในริมเขื่อนเนี่ยมันจะ ถ้ามีถนนลาดยางหรือคอนกรีตเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าของพื้นที่ก็คงมาอยู่กันแหละครับผมนะครับก็คงมีคนมาอยู่เยอะแยะแล้วก็ หน้าบ้านใครหน้าบ้านเราแต่ก็จะสะอาดโดยไม่ต้องไปพึ่งพาเจ้าหน้าที่ นะครับ ของเทศบาลนะครับซึ่งท่านก็มีภาระ เยอะมากมายนะครับ หลายอย่าง นะครับอาจจะเป็นหน้าที่ของ เทศบาลที่จะต้อง ดูแลก็จริงแต่ว่า ในทางปฏิบัติแล้วมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่า มันกว้างใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่มีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เราเดินกันต่อ ถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวตรงนี้นะ ปักคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ทางร้านให้ครับ ทางเขาเรียกว่ารีสอร์ทนะครับผม ไปกันครับ เนี่ยน้องหมาผมวิ่งลงข้างล่างแล้ว สวยครับ ทาง รีสอร์ทนะครับปล่อยพื้นที่ไว้อย่างลงตัว นะครับเห็นไหมครับกฐินก็มีความสวยงามได้จามจุรีก็สวยงามได้ ถ้าเรารู้จักอยู่กับธรรมชาตินะครับไม่จำเป็นต้องถางเขาออกจนโล่งจนเตียนนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ไม่ใช่ขี้เหล็กนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รู้ต้นอะไร แต่เขาก็เอาเรือไว้เห็นไหม มันสวยนะครับเนี่ย อยู่กับธรรมชาติเนี่ย บางอย่างมันเกิดเองนั่นแหละครับผม แต่ว่าแต่งให้มัน น่าอยู่ นะครับนั่นลูกสาวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ